อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ กดเลยกดเลย
ค่ะเกลลี่ อย่าลืมกดติดตามน้องเกลลี่นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่เกดจะมาเล่าประสบการณ์ เล่นกับหมาตอนตี3ให้ฟังนะคะ ประสบการณ์วันนั้นนะคะ น้องเกลลี่นะคะ ชอบตื่นไปเล่นกับน้องหมายามดึกยามดื่นไม่ยอมนอนนะคะ เห็นไหมคะว่ารอบข้างสิ่งรอบกายนั้นนะคะ ก็ลี้ลับมากๆเลย น่ากลัวมากๆเลยตอนกลางคืนนะคะ ถ้าใครออกมาเล่นกับสุนัขยามดื่นไม่ยอมนอนแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ตอนเช้านะคะ ตื่นไปโรงเรียนไม่ทันจ้า นะคะแม่เกดก็ขอเตือนน้องๆหนูๆนะคะ อย่าเล่นกับสุนัขน้องหมานะคะ ยามดึกยามดื่นตี3ตี4อย่าตื่นไปเล่นนะคะ ก็หลับนอนนะคะ แล้วตอนเช้าก็ตื่นไปโรงเรียนนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะโดนคุณพ่อคุณแม่ดุได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ